ีีใครจะรีวิวใครจะรีวิวถ้าโดนผมเลิกนะโดนผมเลิกนะเจมีจมจม่ทำอะไรคะ เล่นตมไม่สกรปรกเหรอ,อ,อไม่สกรปรกหรอลูกสกรปกสกรปกไหมอันนี้ที่สองกันยายนหกหกสี่ครับดูสภาพเด็กชายกีราวด์ครับแต่น้องครับเด็กชายกีราวด์ครับอา้าวไปไหนแล้วหายแล้วนี่กีราวด์กีราวด์ ันนี้ดิอะไรอะไงานตัวไหนดิน,น้อครับจีราวดุลครับอันนี้จีราวดุลครับแล้วก็เนีงั้นจีรวัลยครับทั้งสามจีครับสามจีดับดูนะครับดับดูครับดับดูครับครับดัดูละครับอันนั้นจีระนันครับ ดูดูครับดูครับดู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 ครับดูครับดูครับไปแล้วครับเอาแล้วครับสามนอครับสามจีอับเอาครับสามจีมัวแล้วถ้าโดนผมยกเลืกนะครับเป็นการเล่นขี้คนครับ ไอ่จีรวุฒิจีรวุฒิแนะนำตัวหน่อดิไม่หลอดไม่น้ำตัวฮะจะเล่นไม่น้ำตัวแนะนำตัวหนห่อยดิเลิกสงสัยต้องได้เลิกแล้วครับสงสัยคงได้เลิกแล้วครับสงสัยคงงได้เลิกแล้วเพราะว่าเล่นเล่นเกินเกินข้อตกลงนะครับ ตรง,งไหมครับไม่ได่าหนูอ่าแล้วคนนั้นทำไมล้างตัวแล้วครับพรอแล้วครับเลิกแล้วเหรอ,อ,ย,อ,อยังไม่เลิอกอ่ายังไม่เลิกแต่ล้างตัวครับ,ะรบนะครับนะครับอ่าดูครงนี้ครับโดนผมนะครับโดนผมยุกเลิกเลยครับ ี่นลกไอติมใส่พริกเผ็ดไอติมใส่กระเทียมเผ็ดยอมไอติมจุ่มมาม่าเผ็ดมาดเลเซีย